ค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง อะไรคะ
เอ็กก็บอกสิ
ช่องอะไรให้น้องปิงปองพูด
สาวนุ้ยพาเพลิน
วันนี้มาพบกับช่องสาวนุ้ยพาเพลินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางนะคะ เดินทางอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปต่างจังหวัดนะคะ จังหวัด ชัยภูมินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตลอดเส้นทางนะคะ เราไปแวะที่ไหนกันบ้างนะคะ วันนี้จะไปทั้งครอบครัวนะคะ เราจะไปที่จังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้ไปบ้านเกิดเมืองนอนของคุณยายนะคะ คุณยายแม่ครูสมควรนะคะ ก็จะไปเยี่ยมไปยามนะคะ กับญาติพี่น้องที่อยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะไปชัยภูมินะคะ เดินทางไปยังไงนะคะ ไปแวะวับอะไรที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมนะคะที่จะขนของขึ้นรถแล้วนะคะ นี่ เห็นเด็กๆไหมคะ เด็กๆกำลังนั่งรอนะคะ ที่จะขึ้นรถนะ ตอนนี้ก็เอาของขึ้นรถกันนะคะ เต็มเลยนะคะ ตอนนี้ เสื้อผ้าของนะคะ อันนี้จะเดินทางสายหน่อยนะคะ ก็ประมาณเกือบ10 โมงนะคะ ออกจากบ้านเกือบประมาณ 10 โมงครึ่งกับเที่ยง
พี่คิวมีด้วยไหม
นะ มี นี่นะเก็บกระเป๋านะคะ เห็นไหม อยู่คุณยายเรานะคะ เราจะไป เดินทางกันไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนของคุณยายนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิไหนคุณยายทักทายหน่อยค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ ไปที่ไหนคะ
ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ไปเยี่ยมบ้าน
คุณยายห่าง มาอยู่นี่เกือบ
40 ปีแล้วมาอยู่ 40 ปีแล้ว
40 ปีนะคะ แต่ก็ไปบ่อยอยู่แต่ว่า
ปีละครั้ง
ไปปีละครั้งนะคะ ปีนี้เราก็จะพาลูกๆหลานๆไป เยี่ยมคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราเดินทางไปนะคะ เราจะไปแวะที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะคะ ในการเดินทางไปครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ประมาณ 4 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเดินทางออกจากบ้านนะคะ
แม่ก็ที่ทานนั่นแหล้วยามปฏิบัติ
วันนี้นะคะ มีมาเต็มรถเลยนะ อันนี้ใครเนี่ย
นี่แบบ
ไอ
น้องปิงปอง อันนี้ใครเนี่ย
PEQ
พี่คิว
พี่แนะนำตัวหน่อย พี่คิวพี่ปองแนะนำเลยใครบ้าง มีใครบ้าง
มีพี่คิวพ่อ
ข้างหน้าใครคะ
แล้วก็แม่ ตาชิงกับยายจอย
เราจะไปไหนกัน นี่นะคะ เราจะไปไหนกันคะ
ไปชัยภูมิ
ไป จังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้เราไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ อัดรถไปเลย เราจะไปเที่ยวบ้านเก่าของยายจอยนะคะ ไปกันเลยนะคะ
บ้านเกิดใช่ไหมบ้านเก่า
บ้านเกิด
บ้านเกิดนะคะ
บ้านเกิดเมืองนอน
<laughs> บ้านเกิด เมืองนอนที่จังหวัดชัยภูมิไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเลย
พ่อไม่เห็นหัวลูกใช่ไหมลูกขยับออกมา
นี่กับบ้านนี่กับบ้านเก่า
ไปกันเลยค่ะนี่นะคะพลกำลังขับของเราตา ยังขับได้อยู่นะคะ
เท้าอยู่ไหนเนี่ย
แข็งแรงอยู่
แข็งแรงไปได้นะคะ เหนื่อยก็พัก
เอ้า มันหลุดได้
โมจิเฝ้าบ้านนะคะโมจิ
โอ้มายิงแบ่งให้กินเลย
เอาปืนออกมา
โอ้ย แม่
เอามา
ค่ะ ตอนนี้เรา ถึง ครึ่งทางไม่ครึ่งทางหรอก แวะที่ไหนเมื่อกี้เนี่ยเด็กๆ
เซเว่น
แบบนี้เราไปได้อะไรบ้างคะเอามาดูสิ ได้ขนมกินเยอะแยะเลยนะคะ
ได้อะไรครับได้อะไร
ตลอดเส้นทางเราก็ต้องมีของกินนะคะ
นี่ไง มีขนมคนแก่ด้วยเนี่ย
คุณยายก็
มีขนมกินจังด้วย
จัง
ปองขนมคนแก่ปิงปองเนี่ย
คุณยายแก่
กินเดี๋ยวแก่หรอก
<laughs> ฉันเท่าแก่ เยอะแยะเลยนะคะของกินเราเต็มทางนะคะ กินไปด้วย
นี่ลูกคนค้าขนมชินจัง นี่ลูกเรา
ดูใช่ไหมคนดู
ช่องไหนนะเนี่ย
ปืนมาด้วยใช่ไหมนี่ ปืนมาด้วยอันหนึ่ง ยิงไหม
ยิง
เราก็เดินทางยังไม่ถึงเลยนะคะ แวะเซเว่นก่อนแวะเติมพลังก่อน แล้วก็ไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงอยู่ที่เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะ กินก่อนนะคะตอนนี้ก็ลองท้องกันไปก่อน อันนี้ก็พี่คิว
แม่กินไหมกินไหมกินจัง
น้องปิงปอง พ่อนะคะแล้วก็คุณยาย
อาบน้ำให้ลูก
คุณยายอยู่ข้างหน้านะคะ
ได้เลย
นี่คุณยายนะคะ มาทักทายเลยค่ะคุณยาย เราก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
ไปจังหวัดชัยภูมิค่ะไปบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดยายจ่อยนู่น
นั่นแหละบ้านเกิดยายอยู่จังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ
เดี๋ยวเราไปถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ
อยากเจอพ่อแม่ยายจ่อย
<laughs>
พ่อแม่ยายไปสวรรค์หมดแล้ว
ถึงแล้วนะคะ
เอาเนาะ เอา
ตอนนี้เราออกจากอุดรธานีแล้วนะคะ
เริ่มมา
ดูดุดดุดโอ้โห จะไป จังหวัดขอนแก่น
มาแล้ว
ไหวๆหน่อยนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ ตอนนี้แวะทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ที่ขอนแก่น
ไปเบิ่งใจกลาง ออกไปมั้ง
นะคะ
แม่ขับรถกอล์ฟเป็นไหม
เป็น ทำไม
ขับไม่เป็นหรอกไม่เคยเห็นแม่ขับ
อาตัวสิงไปกับยายจ่อย
เอ๊ะ อะไร
ตัวสิงน่ะไปกับพ่อส่วนยายจ่อยไปกับแม่นุ้ย
เหรอพี่ปองล่ะ
พี่บังก็ไปกับพ่อ
พี่คิวล่ะ
พี่คิวก็ไปกับยายจ่อย
โอ้ แม่เป็นคนขับเหรอ
นั่นแหละ ขี่รถกอล์ฟไปน่ะ
อ๋อ เอออ่ะ เออ ขี่ก็ค่อยขี่
ฟังอยู่บ่เขาบ่บอล
เอา
พออยู่บ่
ว่าอยู่ดอก
โทรศัพท์ กระดก นะ อาหารเรามาแล้วนะคะแสงแดด
ไกลกับตำบักหุ่ง
นี่ ตอนนี้เราแวะอยู่เขาสวนกวางนะคะ มันจะ
ซ้ำนี่
แสงมันก็จะนั่นหน่อย
กินน้ำ
แวะกินข้าวนะคะ ไก่ เขาคนสวนกวางถ้ามาถึงขอนแก่นแล้วเราต้อง ไม่พลาดนะคะ
วัดเรือแข็ง
เราต้องกิน
แล้วจะกิน
ไก่เขาสวนกวางนะคะ
ได้นี้ น้ำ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 
ฝั่งนี้แสง มาแล้วค่ะ ไก่เขาสวนกวางรอแป๊บนึง นี่ หอมมากนะคะ ปิงปองจะเอาไก่ไหมปิงปอง
ไก่ไม่
ชายปิงปอง ชายปิงปองกินไก่นะลูก เอามือออก กินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้เราพักกินข้าวนะคะ อาหารเมนูของเรา ส้มตำเขาสวนกวางนะคะ ก้อย ต้ม แล้วก็ไก่ นี่ค่ะ คุณตาคุณยายอ่ะ แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บมากเลย ไก่ย่างเขาสวนกวาง
มานี่ต้องกินต่อมาถึงขอนแก่นก็ต้องมีไก่ย่างนะคะ อ่ะ
มาทีไรต้องแวะกินทุกครั้ง
กินน่ะ แซ่บไหมคะ พี่ปองอร่อยไหม พี่ปองกับพี่คิวน่ะ ไก่ย่างไก่ย่าง มาเด้อบ่าเนี่ย อ่ะคุณยายกินโชว์หน่อย นี่คุณยายกับคุณตานะคะ หรือพ่อครูแม่ครู
น้ำที่ไหนเอาพวกเรา
อ่ะโชว์ส้มตำหน่อย แซ่บปะ บรรยากาศนะคะนี่เห็นไหม อยู่ตรงหน้าโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลนะคะรถเราก็จอดนะ แวะนะคะอันนี้ บรรยากาศ ขอนแก่นแล้วอำเภอน้ำพอง
น้ำพองอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น
ถึงแล้ว ใกล้ที่หอด
ใกล้แล้วนะคะครึ่งทางแล้วนะคะ
น้ำพองต่อไปก็มันจา คนเชียงยืนยังของท่ายืน
เนี่ยกิน2 วันห้ามเกิน3 วัน กิน3 วันหาย
พูดมาสุดทางเลยเด็กชายคนนี้นะคะ
นี่แหละค่ะ
กิน 3 วัน
มาเอา
มีนะไปนี่นะ
พูดมานี่แหละไปพาดอันนี้แหละไปพูดแหละ
กิน 3 วัน
เลยไปทั้งพูดเขาก็บอกอยู่กันเลยไปพี่ไปใช้ยำพูด
อีปองบอกว่า กิน3 วันหายแล้วครับ
ค่ะตอนนี้เราถึง
3 วันหายแล้วครับ ตายดิ
โอ้มันต้องลงสะพานสองอันเนาะสองเทือเนาะ
ปลายทาง ชุมแพ
อีคิวก็บอกว่า
มาแล้วนะคะ
ให้อาหารเสริมโปรตีน ไม่ใช่
ตอนนี้เราถึงนี่นะคะเราจะจอดซื้อ
เดี๋ยว
ช่องสามหมอ
ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ชื่ออะไรกับแม่
ช่องสามหมอ
ช่องสามหมอนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงดูหม่ำอำเภอคอนสวรรค์
เพื่อคอนสวรรค์
คอนสวรรค์แล้วมาเนี่ย นี่อ่ะยายลงไปซื้อ มาลงมาดูไหม อีก14 กิโล ถึงบ้านนะคะ ภูมีภูด้วยนี่สวยมากเลย นี่ผ่านภูมาแล้วนะคะ แต่เราจะแวะซื้อหม่ำยายจะแวะซื้อหม่ำก่อน ตอนกลับจะค่อยมาเมืองอีก ซื้อไปกินก่อน
แซ่บจ้ะแซ่บ กินก่อนค่อยซื้อก็ได้นะ
พอเท่าไหร่เนี่ย
อันละ50จ้า
อันนี้เด้
อันนั้นอันละ100
เอาละ
มันเป็นแล้วนี่เนาะ
เอาละลอยนะแม่
อันไหน
จะไปซอยสอด
อันนี้ของ
ใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งทำออกมา
อันนี้ชื่อหม่ำนะ นี่เท่านี้นะคะ อำเภอ แก่งคออำเภอคอนสวรรค์เนาะ อำเภอคอนสวรรค์นะคะ เกือบจะ5 โมงแล้ว4 โมงกับ5 โมงนะคะที่เรามาถึง นี่ ในแถวนี้จะเป็นร้านขายหม่ำทั้งหมดเลยนะคะ นี่เราแวะซื้อ เป็นร้านขายหม่ำทั้งหมดเลยนี่คุณยายกำลังซื้ออยู่นะ ซื้อจากกัน อันเดแม่แหนมเด
แถมบ่
แหนมเอาอยู่บ่
เพิ่งได้ขายอาทิตย์กว่าๆนี่เขาเฮ็ดถนนก็มาแล้ว
ซื้อมาอยู่ได้ล่ะเอาอยู่บ่
เอาแหนมคนละอันเนาะ แหนมท่วงเท่าไหร่คะ
ห่อละ100จ้ะเอาห่อไปตองเอาแบบ
เอาแบบนั้นเอา
เอาไหน
เอาอันนั่นแหละจ้าอันแหลมๆนะ
เอาสองห่อเตี๋ย แม่คืออะไรได้แต่คนมากบางคน
ตอนกลับค่อยสิว่าแม่ซื้อฝาก ปลาแดกฟ้า ปลาแดก ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ตลาดคอนสวรรค์
นี่มาแวะซื้อเนื้อ
ซื้อเนื้อไปลาบ ตลาดคอนสวรรค์
อีกประมาณอีกจักกิโลก่อน
4 กิโล
กิโล4 กิโลถึงบ้านนะคะ
กิโลกว่า
ตอนนี้แวะตลาดเป็นตลาดสดนะคะหลายปีแล้วที่ไม่ได้มา ฝั่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราถึงอำเภอคอนสวรรค์แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เราแวะตลาดนี่นะคะมี เราแวะตลาดนะคะ
นี่แหละคือใจกลางเมือง
แวะตลาดนี่อันนี้เป็นอำเภอคอนสวรรค์เมื่อกี้นี้เราแวะซื้อของ นะคะ ทีนี้เราจะเข้าไปบ้านโนนขวาว โนนเข้า
เขาน้องเขา
บ้านโนนขวาว
ไม่ใช่น้องเข้า
โนนขวาวนะคะนี่
ขีวา
หรือโนนเควานั่นแหละนะคะ
แต่ว่าอ่านว่าขวาว
นี่ค่ะ
พ่อรู้ไหมว่าเออเลิก
จนถึงค่ำนะคะตอนนี้ก็5 โมงกว่านะคะ เพราะว่าเราออกมาช้าเราก็เลยมาถึงเกือบค่ำนะคะ นี่ <coughs> ไม่ได้มาหลายปีเลยนะคะเกือบ10 ปีนี่ฝั่งนี้จะมี
เออเห็นอันนี้ นอนลูกเป็ด
น้องแวง
น้องเป็ดนะคะลูกเป็ดตัวใหญ่นี่
เป็ดตัวมาเริ่มเทิมไม่เห็นเลยลุง
ตอนเช้าจะมีเป็ดนกเป็ด
เราต้องนอนบ้าน
จะมาเลี้ยวตรงนี้
นี่ค่ะ
ไหนอ่ะ
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ
บ้านยายจ่อยนั่นแหละ
อยู่นี่ไม่ค่อยมี
ถึงแล้วนะคะนี่ทางเข้าบ้านเรา
อัน ที่ตัวบ้านนั่นบ้านที่ตัวบ้านเข้าไปนี่แรกเลี้ยวซ้าย
ไปแล้วไปกันเลย ไม่ได้มาหลายปีนะคะแต่ก่อนมานี่คือจะเป็นทางลูกรังนะ ตอนนี้มัน เจริญแล้วนะคะ หลายปีแล้ว แต่ก่อนเข้าไปบ้านนี้นะจะเป็นทางลูกรังเลย ค่ะ
เลิกกันแล้ว
มาตั้งแต่ตอนเรียนเป็นนักศึกษา ก็ไม่ได้มาอีกนานแล้ว จนตอนนี้ก็มีลูกแล้วก็ ไม่ได้มาไม่
พ่อยิ้มใส่กับเออเลอร์แฟน
แล้วนะคะ
พ่อเออเลอร์แปลว่าอะไร
เราจะเลี้ยวขวา
แปลว่าอะไรพ่อ แปลว่าภาษีเหรอพ่อ
มันแปลว่าหมด
แล้ว error ล่ะ
ว่ามันไม่ทำงาน ถ้าภาษี
ไม่แล้วค่ะเป็นผสม error
<laughs> ได้อย่างเดียว อันนี้คุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คุณยายนะคะ
ขาเชียงขายาม
<laughs> เรามาถึงแล้วนะคะชัยภูมิ หมดแล้ว นะคะถึงแล้วรวม บ้านนนขวาว ถึงแล้วปิงปอง อยู่ที่ไหนนะจังหวัดอะไรแล้วลูก
จังหวัดอะไรก็ถามมาสิ
<laughs> ชัยภูมิกำลังเห็ดไก่ มาแล้วนะคะ
ที่อะไร
แม่เว้าแน่แม่ เว้าแน่ ตอนนี้ถึงแล้วถึงไหนเห็นเว้านะพิกัด
วันนี้ถึงแล้วจังหวัดชัยภูมิ
ผู้ใดแน่แนะนำ
อำเภอคอนสวรรค์บ้านเกิดบ้านโนนสออันนี้ก็คือยายดม พี่สาว
พี่สาวสวัสดี FC แน่
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านอันนี้ก็คือ
<laughs> ยายดม
เพื่อน เพื่อนกัน เพื่อนตั้งแต่ เป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเพื่อนกัน นานแล้วไม่ได้เจอกันเนาะ
อันนี้มาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนของคุณยายแม่ครูสมควรนะคะ
อันนี้ก็คุณพี่คูณเนาะ เป็นพี่อะไรนี่ป้าคูณ นั้นก็ยายหลับ ก็พี่สาว
อันนี้พี่สาว ของคุณยาย แล้วก็อีกคนนึงนะคะกำลังตากข้าวอยู่ พี่ชายนะคะเป็นลุง นะคะในบรรยากาศนะคะ
แล้วก็พ่อแล้วก็ไปถึง
นี่ก็บ้านที่เรามา อันนี้เป็นบ้านของลุงนะคะ
จะเผาบ้านใคร
บ้านของลุง
รำ อะไร
นี่ก็เราก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้รวมญาติญาติกันแล้วนะคะเพิ่นก็นั่งเว้านั่งซุ่มนั่งแซวกันนะคะ รวมญาติกันนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ นี่บ้านโนนขวาวนะคะ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะตอนนี้ภารกิจของเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาติดตามคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโนนขวาวอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะวันนี้ก็มายาม คุณยายยายนะคะ นี่เพิ่นกำลังกินข้าวพี่น้องกินข้าวกับหยังค่ะ
กินกับตับไก่กับซุปไข่ปลาอะไรน่ะ
นี่คุณยาย อายุยืนนะคะคนนี้นี่อายุยืนมาก
อ้วนอ้วน
อ้วนท้วนสมบูรณ์
83 ปี
83 ปีนะคะแข็งแรงมากเลยนี่คุณยายดมนะคะเป็นพี่สาวของแม่ครูสมควรพี่สาวแท้ๆเลยนะคะเบื้องหน้าจะคือกันนะคะ อัดวิดีโอค่ะนี่อัดวิดีโอลงยูทูบเบอร์ นี่นะคะนี่ก็คุณยายเต่า คุณยายเต่าอายุเท่าไหร่คะ
77 76
76 ปีนะคะนี่เบื้องแนวคนกินพี่น้องนี่
นี่ดิบ
ดิบนะคะ <laughs> มัมดิบ
มันแซ่บ
อันนี้มัมจากไอ อันนี้ก็
ช่องปากช่อง
ปากช่องนะคะปากช่องคอนสวรรค์ อันนี้เพิ่นกินอันนี้
หมากจะเรียนซุปไข่ปลาซุปไข่ปลา
เขาเอิ้นว่ายังก็ ส้มไข่ปลาดิบนะคะนี่ก็ดิบนะคะนี่กินแบบอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง อันนี้อีกนี่แหนม นะคะแหนมหมูแหนมหมูกระดิบนะคะเพิ่นกินแซ่บเพิ่นหยังนี่แซ่บบ่ยาย
แหนมดิบ แซ่บแซ่บอร่อยดี
<laughs> กินแบบนี้นะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ
ทำช่วย
แนวแซ่บๆแนวอันนั่นบ่ต้องซื้อมาฝากนะคะซื้อจังซี่แหละ
ช่วยดังไฟน้องแม่ ช่วยไปดังไฟขี้ข้าน
แซ่บๆนะคะ สองยายเพิ่นกำลังกินอยู่
เอาเนี่ยมึงลูก
กินให้เบิ่งแน่
กินอยู่เนี่ยกินอยู่เนี่ย
เป็นคุณยายที่อายุยืนที่สุดในหมู่บ้านนะคะ บอกเลย
แรงเหรอ
ไม่เป็นอะไร
ที่เหลือนั้นตายหมดแล้วเนาะ
ไงก็ไผ่
นี่แหละกินแบบนี้แหละพี่น้องนะคะ กินแบบนี้เนี่ยอายุยืนนะคะบอกไว้ก่อน
นี่แล้วป้าจะอายุหลายก็มูกับ
นั่นน่ะ กินแบบบ้านๆนี่แหละอายุยืนนะคะ หันเลือกกินร้ายเนี่ยมัน
มันตายง่าย
<laughs> คุณยายว่าเลือกกินร้ายตายง่าย
เอาว่าส้มปลา
แล้วนะ นี่อันนี้ก็คุณลุงนะคะ นี่ลุงเวทนะคะ นี่ก็พี่ชายของแม่ครูสมควรนะคะ อีกคนหนึ่ง สวัสดีกล้องนะจ๊ะสวัสดีกล้อง
กินอยู่นะ
สวัสดีกล้องนะลุงเวท
อืม
สวัสดีกล้อง
อ๋อ
สวัสดีครับเนี่ย
ผู้ใดล่ะไม่ได้เรื่องสิ
บอ
วานไม่
โอ้
พวกคุณละ
อัดคลิปค่ะอัดคลิปเป็นลงยูทูบเบอร์ ลงคลิป ผู้คนมาตมชมนะคะนี่ อันนี้เป็นบ้านเก่าบ้านเกิดเมืองนอนของ คุณยายนะคะ ของคุณยายครูสมควรนะคะ ก็จากบ้านมาตั้งแต่จักปีแล้วแม่
ที่พิมพ์เหรอ
40 ปีนะคะ
2522
แต่ว่าก็มาทุกปีอยู่ นะคะ มาแวะเวียนทุกปีพาลูกพาหลานมา
2 ปีแล้วก็มา
โอ้ อันนี้ก็หลานๆนะคะ นี่มีแต่หลานผู้ชายนะคะ บ้านนี้
อืม
อันนี้ก็ผู้ชายนี่ก็ปิงปอง
ไม่มีหลานผู้หญิงเลย
ฝั่งนี้ก็หลานอีกนะคะนี่
ต่อสู้ดีกว่า
เห็นปะ
สองคนนี้ก็ผู้ชายทั้งหมด
อันนี้ก็น้องมาร์กกับน้องคิว น้องมาร์กนี่สวัสดีครับหมดเลย
สวัสดีครับมาร์คสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่ฟังนี้ฟังนี้ลูก
ครับ
น้องมะสวัสดีครับ
กินบ่สมปลา
สวัสดีครับเห็นไหมนี่
สวัสดีครับเร็ว
เอาบ่
เดี๋ยวไว้คน
นี่
เอาบ่
เก่ง
อันนี้ก็หลานมีแต่หลานนะคะนี่ก็คุณป้านะคะ
สวัสดีครับไอคิว
บ้องเลยจะเบียร์ยังมากวน
ป้าดาวนะคะ
เดี๋ยวผมเป็นโรคตับอ่ะ
ดูเนี่ย ยังมากวนดูนะที่
เอาขวดน้ำมาให้เพื่อนแน่ผู้เฒ่านะ
บอกแล้วนะคะว่า นี่คือการกินของ
เนี่ย
คุณยายสองเท่านี้นะคะ
ผู้เฒ่า
นี่อายุยืนที่สุดในหมู่บ้านนี้นะคะ เพอเพิ่นกินดิบค่ะเพิ่นก็เลยอายุยืน
คนกินส้มปลาดี
คันเลือกกินแน่ไปไหนก็ป้าดม คันเลือกกินไปไหนก็
วันนี้แห้งท้อง มันมาสบาย
มันบ่สบาย
มันตายไว้แล้วอะ
กินแต่ของดิบนะส้ม
คันเลือกกินแบบกินอนามัยอนามัยจัดก็จะ
ปลาตอง
สองยายนี่
ตายไว อันนี้อายุยืนที่สุดนะคะ
ใจ แล้วก็ชอบไปวัด
นี่นะคะ
สวดมนต์ไหว้พระ
ใช่
ไปเถียงกับพระก็ได้
ก็เลยอายุยืน
เดี๋ยวก็พาก็ได้ติดต่อ
ไปเถียง
ด่าพระก็ได้
เอาบักยา
เอาเบาใส่ยืนเจ้า
อันนี้ทำบุญนะคะ นี่เป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะคะ
นะ เอาบักยาซื้อมาให้
คนมีบุญ
ว่ากินเลย
นะคะ คนบุญ
เจ้าตะพอกเจ้ เจ้าเราอ่ะ
นะคะ นี่ก็เป็น บ้านนะคะ บ้านเก่าบ้านเกิดเมืองนอนของแม่ครูสมควรนะคะ ก็พาหลานมาเยี่ยมมายามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลาจากกับคุณยายสองคนนะคะบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบาย
ให้เพื่อนหน่อย
โอ๊ย